สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ วันนี้กลับมาพบกันกับอาจารย์ณรีในการทำคลิปดวงความรักค่ะ ให้กับ คนที่โสดมีคู่แล้วก็ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ความรักทั้ง สาม สถานะประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เดี๋ยวจะเริ่มต้นที่สถานะโสดก่อนนะคะ แล้วตามด้วยคนที่มีคู่แล้วก็ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ สำหรับการอ่านดวงความรักตรงนี้จะเป็นการอ่านดวงความรักโดยรวมค่ะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ อาจารย์จะอ่านตามไพ่ที่ขึ้นมาค่ะ เป็นดวงรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะ แต่ถ้าเกิดใครอยากที่จะดูเป็นดวงส่วนตัว แอดไลน์มาได้ค่ะ ณรีลดา หกสิบห้า รายละเอียดค่าครูอยู่ภายใต้ชื่อคลิปนะคะ วันที่ในการแบ่งราศีแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยค่ะ ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนะคะ รายละเอียดในการแบ่งก็ ดูได้ใต้ชื่อคลิปเช่นกันค่ะ โอ้ พลังงานคนโสดนะคะ ขึ้นมาดีมากเลยนะคะ Reach for your dreams นะ ตอนนี้คนโสดชาวมิถุนนะคะ คุณเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับความฝันนะคะ เป้าหมายชีวิตอะไรบางอย่างที่คุณต้องการที่จะไขว่คว้าให้มันสำเร็จให้มันอยู่ในมือของคุณนะคะ แล้วก็ เป็นจังหวะที่ดีนะคะ โอกาสอะไรบางอย่างนะคะ มันเข้ามาใน ทางที่แบบว่าคุณจะเอื้อมถึงในสิ่งสิ่งนั้นแล้วนะคะ แสงส่องมาแล้วนะคะ มงกำลังจะมาลงที่ชาวมิถุนแล้วนะคะ คนโสดนะคะ เหมือนกับตอนนี้โดดเด่นในเรื่องของหน้าที่การงานความก้าวหน้านะคะ เรื่องธุรกิจนะคะ แล้วก็พราวเสน่ห์มากๆนะคะ อืม บางคนอาจจะเหมือนกับ ไปประกวดอะไร สักอย่างหนึ่งได้รางวัลมาด้วย <laughs> นะคะ มงมาลงที่ชาวมิถุนนะ เป็นคนโสดที่พราวเสน่ห์มากๆนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ มาดูใบต่อไปค่ะ A blessing on a new venture นะคะ อาจจะมีเป้าหมายใหม่ๆ อะไรใหม่ๆนะคะ มุมมองเรื่องความรักของชาวมิถุนเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนไปแล้วนะคะ อะไรบางอย่างที่คุณอาจจะมองว่าคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณเป็นคนรักของคุณจะต้องเป็นคนลักษณะแบบนี้แบบนั้นนะคะ ตอนนี้อาจจะเปลี่ยนเป้าหมายใหม่แล้วนะคะ คุณอาจจะอยากต้องการคนที่เหมือนกับว่ามั่นคงจริงจังนะคะ เป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ มีเป้าหมายชีวิตที่ดีก็ได้นะคะ อารมณ์แบบนี้นะคะ มันดูเปลี่ยนแปลงไปนะ เอ่อ อีกใบหนึ่งค่ะ A blessing of fire อืม อาจจะมีพลังงานของชาวลัคนาราศีธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูเข้ามานะคะ แล้วดูเหมือนกับเหมาะกับ ความต้องการของชาวมิถุนในช่วงเวลาของ เอ่อ พฤศจิกายนนี้นะคะ คนที่ขยันเก่งนะคะ จริงจังมั่นคงนะคะ ดูมีอนาคต อนาคตไกล มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะ มีความแอคทีฟกระตือรือร้นนะคะ ไม่ใช่เหมือนกับพวกที่แบบหนักไม่เอาเบาไม่สู้นะคะ อืม คนจริงก็ต้องเจอกับคนจริงใช่ไหมชาวมิถุนนะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูพลังงานจากไพ่ทาโร่กันต่อค่ะ ค่ะ มาต่อกันค่ะ ว้าว คนโสด <laughs> ไพ่ความรักมาแล้วนะคะ หนึ่งถ้วยค่ะ การตกหลุมรักใครสักคนหนึ่งโดยที่คุณไม่ได้คาดหมาย คุณไม่ได้ตั้งตัวมาก่อนนะคะ หรือเขามาตกหลุมรักคุณนะคะ ตั้งแต่แรกพบนะคะ Love at first sight เลยก็ได้นะคะ หนึ่งถ้วย ไพ่ความรักมาแล้วนะ คนโสด ว้าว บอกแล้ว โสดเสน่ห์แรงมากๆนะคะ ชาวมิถุน ราศีของคุณก็คือคนคู่ด้วยนะคะ จะเหงานานได้ยังไง The Moon ค่ะ มีพลังงานของชาวลัคนาราศีมีนเข้ามาด้วย เก้าถ้วย ดูกันต่อนะคะ เดี๋ยวแปลทีเดียว มีไพ่ของแปดเหรียญค่ะ มีไพ่ของเดทค่ะ พลังงานของชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะ เมจิกเชียนนะคะ เป็นคนไกลได้นะคะ รักทางไกล ต่างจังหวัดต่างประเทศ เป็นคนเก่งนะ คนคนนี้นะ เมจิกเชียนนะคะ หรือเป็นคนที่มีเซนส์ด้วย สี่ไม้เท้าค่ะ สี่เหรียญค่ะ โอ้ ชาวมิถุนนะคะ คนโสดอาจารย์รู้สึกว่าในพลังงานตรงเนี้ย เอาจริงๆนะคะ เดทที่อยู่ภายใต้หนึ่งถ้วยนะคะ ความรักครั้งนี้อาจจะเป็นคนที่เคยปิ๊งปังกันตั้งแต่สมัยวัยเด็กนะคะ เป็น เอ่อ puppy love เป็นอะไรบางอย่างนะคะ ที่อาจจะไม่ได้สานต่อความสัมพันธ์กันนะคะ ต่างคนแยกย้ายไปเติบโตแล้วได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในช่วงเวลาของเดือนพฤศจิกายนนี้ก็ได้นะคะ แล้วการกลับมาครั้งนี้มันมีความพร้อมอะไรหลายๆอย่างนะคะ อืม เก้าถ้วยอาจจะเหมือนกับเข้าอกเข้าใจกันและกันมากขึ้น เห็นคุณค่าของกันและกันมากขึ้นนะคะ รวมถึงมันมีความผูกพันหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ที่คนสองคนเนี่ยอาจจะมีความทรงจำที่ดีร่วมกันมาก่อนนะคะ หรือคนนี้อาจจะเป็นคนใหม่นะคะ ที่คุณรู้สึกว่าเขาดูเหมือนกับมีความเศร้าๆ มีความเหงาๆนะคะ มันมีอะไรที่น่าค้นหานะคะ ไม่เหมือนกับใครเลยที่เข้ามาในชีวิตของคุณก็ได้นะคะ เหมือนกับคุณรู้สึกปิ๊งปังเขานะคะ เขาเหมือนคนที่เพิ่งอกหักมาก็ได้นะคะ เดทอะนะคะ The Moon ดูเหงาๆเศร้าๆนะคะ แต่ว่าเขาเป็นคนที่เก่งฉลาดนะคะ หรือเป็นคนที่อาจจะโชว์ความสามารถศักยภาพอะไรบางอย่าง แล้วคุณรู้สึกชื่นชมเขาปิ๊งปังกับเขามากๆนะคะ เอ่ อ พลังงานของสี่ไม้เท้านะคะ แสดงว่าน่าจะมีการได้พูดคุยนะคะ หรือทักทายหรือ direct message มาหากัน ดี เอ็ม มาหากันก็ได้นะคะ มีการเริ่มต้นทำความรู้จัก เริ่มต้น เอ่อ เรียนรู้นิสัยใจคอกันนะคะ สี่ไม้เท้ากับสี่เหรียญนะคะ มันน่าจะมาจากการมีความประทับใจอะไรหลายๆอย่างร่วมกันนะคะ หรือบางคู่ก็คือกลับมา return กัน เพราะมีความทรงจำที่ดีร่วมกันนะคะ เป็น puppy love ของกันและกันก็ได้นะคะเนี่ย อืม หรือเคยปิ๊งปังกันนานแล้วนะคะ แล้วห่างหายกันไปหรือเปล่า อ่า ได้มาสานต่อความสัมพันธ์กันนะคะ มาดูกันต่อนะคะ ดวงความรักคนโสด บทสรุปคนโสดชาวมิถุนจะเป็นยังไง มีไพ่แปดดาบ เจ็ดถ้วยค่ะ เดวิล โอ้ Wheel of Fortune <laughs> อาจารย์ว่าความรักของคุณเนี่ยมันเหมือนกับมันเป็นอะไรที่เหมือนมีปาฏิหาริย์มากๆนะคะ เหมือนกับ มันมีความหลงไหลได้ปลื้มมากๆนะคะ กับคนคนนี้นะคะ Devil มาพร้อมกับ Wheel of Fortune นะคะ ต่อให้คนนี้อาจจะเคยปิ๊งปังกันแต่ การที่กลับมาเจอกันอีกนะคะ ก็กลายเป็นว่าคุณก็ตกหลุมรักเขาอีกรอบนึงนะคะ <laughs> ตกหลุมรักกับคนคนเดิมอีกรอบนึงก็ได้นะคะ ด้วยเสน่หาด้วยแรงดึงดูดอะไรบางอย่าง ซึ่ง Devil มาดีนะ เพราะมากับ Wheel of Fortune นะคะ มันเป็นแรงดึงดูดที่เหมือนกับเป็นเป็น passion นะคะ อาจจะเป็นเหมือนกับมีความต้องการในเรื่องเพศรสอะไรเข้ามานะคะ อยากสัมผัส อยากอยู่ในอ้อมกอดของเขา <laughs> อยากจุ๊บไปที่ริมฝีปากของเขา <laughs> อารมณ์แบบอย่างนี้นะคะ มันยากที่จะต้านทานได้นะคะ อืม เหมือนกับชาวมิถุนคุณอาจจะต้องแบบหักห้ามใจค่อนข้างมากนะคะ เหมือนกับยิ่งอยู่ใกล้ ยิ่งได้ใกล้ชิดนะคะ คุณยิ่งเหมือนกับมีความเสน่หาเพิ่มขึ้นนะคะ อืม แล้วก็บางคู่นะคะ อาจจะเป็นลักษณะของการ ได้มาตามคำอธิษฐานขอนะคะ ขอให้เขากลับมาหรือขอให้ได้เจอกับคนนี้นะคะ ที่เรารอคอยแล้วคุณจะได้เจอนะคะ อืม อ่ะ บทสรุปนะคะ สำหรับความรักคนโสด ห้าถ้วย ราชาเหรียญค่ะ เป็นชาวธาตุดินก็ได้ค่ะ มังกรพฤษภกัน ราชินีไม้เท้านะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู Temperance ค่ะ บทสรุปความรักคนโสดนะ จะรู้สึกว่าจากเรื่องราวเศร้าๆเหงาๆอะไรบางอย่างนะคะ ที่ไม่แน่ใจว่าเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขานะคะ ที่เกิดขึ้นเนี่ย อีกฝ่ายหนึ่งจะเข้ามานะคะ มาฮีลใจมาเยียวยาหัวใจนะคะ มาทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเข้มแข็งขึ้นนะคะ หรือราชาเหรียญอาจจะมาเปย์มาทำอะไรให้ตื่นเต้นดีใจนะคะ เหมือนกับการที่คุณจะได้เจอกันกับเขาเนี่ย มันเหมือนกับจะเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตของคุณนะคะ ไปอีกรูปแบบหนึ่งตลอดกาลเลยก็ได้นะคะ Temperance นะคะ คนโสดนะคะ เขาอาจจะเป็นคนไกลนะคะ เราอาจจะต้องเข้าไปเรียนรู้โลกใบใหม่นะคะ ที่เราอาจจะไม่เคยไม่คุ้นเคยกับโลกแบบโลกของเขามาก่อนเลยก็ได้นะคะ อืม พลังงานความรักคนโสดอาจารย์ว่า มีโอกาสนะคะ เจอกับเนื้อคู่ตามคำอธิษฐานของคุณนะคะ หรือเป็นคู่ที่มาจากภพชาติในอดีตของคุณก็ได้นะคะ Wheel of Fortune นะ ขอให้ได้เจอนะคะ ชาวมิถุน ค่ะ แล้วก็อย่าลืมช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจกับช่องของอาจารย์กันด้วยนะคะ กด Super Thanks หรือเขียนคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ สำหรับคนโสดนะคะ บ๊ายบายกันก่อน เดี๋ยวเรามาดูกันต่อกับคนที่มีคู่ชาว เอ่อ มิถุนนะคะ มาดูพลังงาน คนที่มีคู่ก่อน คนที่มีคู่ Archangel Raphael นะคะ Bring healing and knowledge into my life โอ้โห ความรักของ คนที่มีคู่นะ จะรู้สึกว่ามันอาจจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะ ที่คุณอาจจะต้องมีการไม่เข้าใจกัน กระทบกระทั่ง กระทบกระทั่งกัน ทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ มีปัญหาอะไรบางอย่างที่คุณต้องการเวลา ต้องการการเยียวยาหัวใจของคุณนะคะ เหมือนคุณพยายามเรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างนะคะ พยายามที่จะแก้ไขปัญหา พยายามที่จะปรับตัวเข้าหากันมากๆนะคะ ในช่วงเวลานี้ เดี๋ยวขอดูเพิ่มเติมกับพลังงานจากไพ่ Oracle อีกหนึ่งชุดนะ A blessing for a fresh start อืม จะต้องมีการแบบทำความเข้าใจกันใหม่ เปิดใจกันใหม่นะคะ หรือลบความรู้สึกแย่ๆ ความรู้สึกผิดหวังนะคะ ความรู้สึก ที่อาจจะถูกทำให้เสียใจอะไรบางอย่างนะคะ จบลงไปแล้ว fresh start นะคะ เราเริ่มต้นกันใหม่นะ สำหรับคนที่มีคู่นะคะ A blessing on a battle that cannot be avoided คุณเพิ่งผ่านการทำสงครามกันมาหรือเปล่าเนี่ยนะคะ ที่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้อะนะคะ มันมีเหตุการณ์อะไรที่เกิดการหักหานน้ำใจ เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันค่อนข้างใหญ่โตหรือเปล่านะคะ ที่ ที่ทำให้มันเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคในความรักของคุณนะคะ แบทเทิลกันมาเลยนะคะ อารมณ์แบบนี้ อืม สรุปแล้ว พอมันเกิดปัญหาขึ้นแล้วนะคะ มันก็เกิดการแตกหักนะคะ การ สูญสลายนะคะของความรู้สึกนะคะของหัวใจนะคะ อาจจะต้องมาเยียวยาหัวใจตัวเองจริงๆนะคะ พลังงานไพ่สองใบที่ขึ้นมาตอนแรก เดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวรายละเอียดนะคะ จากไพ่ทาโร่กันดีกว่าค่ะ ดูเรื่องราวความรักของคนที่มีคู่นะคะ ชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ เดือนพฤศจิกายนนี้ หกไม้เท้าค่ะ แปดเหรียญ อัศวินถ้วยค่ะ มีพลังงานชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎแล้วก็พิจิกขึ้นมานะคะ ราชาถ้วย ห้าถ้วยค่ะ มีไพ่ของ Hermit The Star ค่ะ โอ้ สิบถ้วยค่ะ ยังโอเคอยู่นะ พลังงานของ คนโสดชาวมิถุน เอ้ย คนที่มีคู่ชาวมิถุนนะคะ หกไม้เท้านะคะ มันเกิดการเอาชนะกันนะคะ ในเรื่องบางเรื่อง ในเรื่องบางอย่างนะคะ มีไพ่แปดเหรียญขึ้นมาด้วย บางทีอาจจะเป็นเรื่องของการเงิน การทำธุรกิจร่วมกัน ผลประโยชน์อะไรบางอย่างนะคะ หรือค่าใช้จ่ายในครอบครัว หรือการเงินที่เป็นภาระหนี้สินอะไรบางอย่างหรือเปล่า อ่า เดี๋ยวขอดูเพิ่มเติมนะคะว่าไอ้ที่เอาชนะกันคืออะไร หกไม้เท้าเรื่องอะไรได้บ้าง อาจจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่างที่มันสะสมมานานนะคะ อืม แล้วมันนับวันมันยิ่งแบบ มากขึ้นมากขึ้น หนักข้อมากขึ้นนะคะ อืม อาจจะแตกต่างกันไปนะคะ ในแต่ละบริบทของคู่ของคุณนะคะ แต่ว่าบางคู่มันสะสมมานะคะ เรื่องเล็กเรื่องน้อยสะสมกันไปกันมาจนสิบไม้เท้าเป็นเรื่องใหญ่นะคะ อืม ทนอะไรบางอย่างมาเยอะเกินไปหรือเปล่านะคะ มีไพ่ของเก้าถ้วย บางคู่อาจจะเป็นเรื่องของความมีเสน่ห์นะคะ ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ มีคนพยายามเข้ามาเกาะแกะมาติดพัน นะคะ หรือว่าคนรักของคุณอาจจะหน้าตาดี หรืออาจจะดูเจ้าชู้กรุบกริบ หนึ่งเหรียญนะคะ หรือเป็นเรื่องเกี่ยวกับเงินก้อนใหญ่อะไรบางอย่าง ผลประโยชน์อะไรบางอย่างนะคะ ที่ทำให้เกิดการขัดแย้งทะเลาะกันนะคะ เอาชนะกันนะคะ อืม แต่เหมือนกับว่าพอมันเกิดปัญหาขึ้นแล้ว มันอาจจะทำให้แบบ มันมีฝั่งคุณหรือฝั่งเขาหรือทั้งสองฝั่งนะคะ ที่เหมือนกับห้าถ้วยรู้สึกผิด รู้สึกเสียใจนะคะ รู้สึกว่าไม่ควรทำอย่างนั้น ไม่ควรพูดอย่างนั้นนะคะ เลยทำให้มันมีความนิ่งนะคะ มีความนิ่ง มันมีความเงียบนะคะ เหมือนตอนนี้คุณสองคนอาจจะรู้แล้วแหละนะคะ ว่าอาจจะเหมือนกับเกมนี้มันไม่มีใครชนะนะคะ เนี่ยเอาจริงๆคนที่ชนะก็จะรู้สึกว่าจริงๆเราไม่ได้ชนะนะ เพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งเศร้า อีกฝ่ายหนึ่งนิ่งนะคะ เราจะมีชัยชนะไปเพื่อประโยชน์อะไรนะคะ ความเป็นอัศวินถ้วยราชาถ้วยนะคะ น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ เราได้อยู่กับตัวเองมากขึ้นนะคะ เขาก็จะอยู่กับตัวเขาเองมากขึ้นนะคะ จนเหมือนกับว่า มันมีการตกผลึกอะไรบางอย่างนะคะ เข้าใจเรื่องราวอะไรบางอย่างนะคะ แล้ว The Star นะคะ Hermit The Star จะมีการกลับมาพูดกันนะคะ ด้วยเหตุและผล ด้วยความเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้นนะคะ ไม่ดึงดัน ไม่เอาชนะคะคานกัน ไม่อยากทะเลาะกันอีกแล้วนะคะ อารมณ์แบบนี้นะคะ ถามว่าเป็นยังไงนะคะ คราวนี้ The Star สิบถ้วย นะคะ The Star สิบถ้วยนั่นหมายความว่า น่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะรีเซ็ตอะไรใหม่จริงๆนะคะ วางเป้าหมายในเรื่องราวความรักของคุณใหม่นะคะ อะไรที่อาจจะเหมือนกับ เอ่อ เอาเปรียบกันมากไปนะคะ กลับมาเข้าอกเข้าใจนะคะ เห็นถึงความต้องการที่แท้จริงของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ แล้วก็รักษาสถานะแฟน สถานะครอบครัวของคุณเอาไว้นะคะ เพราะว่าจบด้วยไพ่ของสิบถ้วยนะคะ น่าจะมีฝ่ายหนึ่งที่ ที่เคยพยายามเอาชนะคะคานมากๆนะคะ แล้วยอมถอยแล้วนะคะ อารมณ์แบบนี้นะคะ เพราะว่า สุดท้ายแล้วถ้าเราได้สิ่งที่เราอยากได้แต่ความรักมันไม่เหลือแล้วอะนะคะ มันเหลือแต่เศษซากแห่งความรักอะ แล้วเราจะแบบเอาไปเพื่ออะไรนะคะ เราจะได้ชัยชนะนั้นไปเพื่ออะไรนะคะ สู้เรามีคนที่เรารักอยู่เคียงข้างดีกว่านะคะ อยู่กันหรือว่าแต่งงานแล้วมีเป็นพ่อแม่ลูกกันนะคะ อยู่ดูแลกันและกันไปดีกว่านะคะ อะไรที่หนักนิดเบาหน่อยแล้วก็ให้อภัยกันดีกว่านะคะ เป็นอารมณ์ประมาณนี้นะคะ คนที่มีคู่ชาวลัคนาราศีมิถุน อย่าลืมช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่องของอาจารย์ณรีกันด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ กับ พลังงานของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะ ใบแรกคุณได้ meditation ค่ะ I meditate daily to allow universal wisdom to flow to me นะคะ เหมือนตอนนี้คุณต้องการ ความสุขสงบนะคะในใจนะคะ บางรายก็อาจจะเหมือนกับพยายามทำสมาธินะคะ เหมือนรู้สึกเหมือนกับปล่อยวางมากขึ้นนะคะ ทำใจได้มากขึ้นนะคะ คุณอาจจะเจอปัญหาอะไรที่มันค่อนข้างหนักหนาสาหัสมานะคะ ตอนนี้ก็คือเหมือนกับสงบจิตสงบใจอยู่นิ่งๆให้สบายใจดีกว่า เอ่อ พลังงานนะคะ A blessing on your boundary เหมือนคุณต้องการพื้นที่ส่วนตัวแล้วนะคะ ไม่อยากให้ใครเข้ามาวุ่นวายก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวของคุณ หรือใครเข้ามา ละรานคุณหรือเปล่านะ ใครเข้ามาวุ่นวายกับชีวิตของคุณหรือเปล่านะคะ ถือดาบแล้วนะ สู้แล้วนะ ฉันอยู่ในที่ของฉันนะ อย่านะ <laughs> อารมณ์แบบอย่างนี้นะคะ อืม ขอดูกับอีกหนึ่งใบค่ะ A blessing to find your way โอ้โห ไพ่ใบนี้เหมือนกับ มัน มันมีหลายๆความรู้สึกนะคะ เหมือนกับมันรู้สึกหมดหวัง มันสิ้นหวังนะคะ มันไม่มีทางออก มันอยู่ในหนทางที่มันแบบ ภาวะจำยอมอะไรบางอย่างนะคะ แล้วตอนนี้คุณรู้สึกว่า มิถุนไม่อยากอยู่ในสภาวะแบบนี้แล้วนะคะ คุณอยากมีหนทางชีวิตที่เป็นของคุณเองนะคะ ทางออกของปัญหาอะไรบางอย่างที่คุณจะต้องได้เลือกเอง นะคะ อืม ยังไงเนี่ย อืม ดูอึดอัดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อกับพลังงานจากไพ่ทาโร่ดีกว่าว่ารายละเอียดเรื่องราวจะเป็นแบบไหนนะคะ อาจารย์ขอรวมไพ่ก่อนนะ มาลุ้นกันนะคะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน บางคนน่าจะมีปัญหาอะไรที่มันแบบ ซับซ้อนมากๆอยู่นะ ช่วงนี้ แฮงแมน การรอคอยนะ หรืออยู่ในภาวะการรอคอยที่ เจ็บปวดทรมานมากๆนะคะ กับการรอคอย คอยแล้วคอยเล่านะคะ อืม สี่เหรียญ คุณน่าจะรักเขานะคะ รักเขามาก เหมือนหัวใจสี่ห้องสี่เหรียญให้เขาคนเดียวเลยใช่ไหม รักเขารอเขาคนเดียว แต่ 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 Temperance มาแล้วนะคะ ถึงเวลาที่คุณจะต้องเปลี่ยนความคิด ถึงเวลาที่คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณแล้วหรือเปล่านะคะ Temperance ขึ้นมาแล้ว อืม การรอคอยมัน เจ็บปวดเหมือนกันนะคะ อาจารย์ว่า Lovers อืม The Fool นะคะ The Empress ค่ะ สามไม้เท้า สิบถ้วยค่ะ อืม จะรู้สึกว่า ชาวมิถุนนะ คุณยังไงคุณก็ยังรักเขามากนะ พลังงานของ Lover พลังงานชาวมิถุนขึ้นมาแล้วนะคะ แต่เหมือนกับคุณจำเป็นที่ต้องเดินออกมาจากความรักนะคะ เพื่อ เริ่มต้นใหม่ รีเซ็ตชีวิตของคุณใหม่นะคะ The Fool เพื่อประกาศอิสรภาพของคุณนะคะ เพื่อให้คุณมีชีวิตได้ไปต่อในแบบที่คุณควรจะได้นะคะ อารมณ์แบบนี้นะคะ แสดงว่า คุณอาจจะถูกบีบบังคับให้จำยอมให้รอเขาหรือเปล่านะคะ อารมณ์แบบนี้หรือถูกหลอกให้รออะไรบางอย่าง แล้วคุณรักเขามากคุณเลยเชื่อเขานะ แต่เหมือนกับว่าเขามีคนของเขาแล้วนะคะ The Empress นะคะ อืม มันเป็นพลังงานของเหมือนกับว่า คุณอาจจะรับรู้ความจริงอะไรบางอย่างนะคะ ที่คุณอาจจะถูกปิดบังมานานก็ได้นะคะ อารมณ์แบบนี้นะคะ คุณก็เลยรู้สึกว่า โอเค จบแค่นี้พอแค่นี้นะ ฉันเดินออกมาแล้วนะคะ แล้วคุณก็หาทางออกของคุณได้แล้วนะคะ สามไม้เท้านะคะ ทางเดินอันแสนยาวไกลนะคะ โลกอันกว้างใหญ่ แต่เหมือนกับคุณเลือกแล้วที่จะเดินไปลำพัง เดินไปด้วยตัวของคุณเองนะคะ แล้วครอบครัวคนรอบข้างนะคะ ก็เหมือนกับให้กำลังใจคุณมากๆนะคะ ในการที่คุณได้เลือกทำสิ่งนี้เหมือนกับ มันเป็นสิ่งที่ดีกับตัวคุณเองมากๆนะคะ ทุกคนก็เลยสนับสนุนแล้วก็คอย support ชาวมิถุนนะ อืม ไม่อยากให้คุณทุกข์ทรมานอีกแล้วมั้งนะคะ แสดงว่า เดี๋ยวขอดูต่อเพิ่มเติมนะคะ กับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน โอเดท เดทจริงๆ <laughs> นะคะ ทำไม ไพ่จะต้องมา <laughs> อาจารย์หยิบเอง อาจารย์ก็ตกใจเอง นะคะ ไพ่มา confirm เนาะ ถ้าเกิดเราใช้คำว่าตอกย้ำมันก็จะแบบ เจ็บปวดนะ แต่ว่า confirm อ่า โอเค ไม่เป็นไรนะคะ เขาแค่ขึ้นมายืนยันนะ Death นะคะ ราชาเหรียญ แล้วก็เด็กถือถ้วย อัศวินไม้เท้าค่ะ แปดดาบ หนึ่งไม้เท้า Wheel of Fortune ค่ะ ราชินีไม้เท้า โอเคเลยนะคะ ชาวมิถุนนะคะ เหมือนกับไพ่บอกว่า เดทนะคะ อย่ากลัวที่จะจบเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะ เพราะว่า เอ่อ พลังงานของชาวมิถุนนะคะ คุณกำลังมีความก้าวหน้าในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ราชาเหรียญนะคะ หรือเรื่องธุรกิจของคุณนะคะ มิถุนบางคนนะคะ ในความสัมพันธ์ลับๆ คุณอาจจะมีเจ้าตัวน้อยกับเขาแล้วนะคะ เหมือนคุณก็ยังยืนยันที่จะดู ดูแลเจ้าตัวน้อยของคุณก็ได้นะคะ คุณพร้อมทำงานนะคะ หาเลี้ยงตัวเอง หาเลี้ยงลูกของคุณนะคะ ไม่ว่ามันจะอาจจะดูแบบยากเย็นสักแค่ไหนนะคะ หรืออนาคตข้างหน้ามันอาจจะไม่ได้มีอะไรที่เหมือนกับมารับประกันนะคะ ความเสี่ยงของคุณ แต่คุณก็ มั่นใจนะคะ ในการที่คุณจะเริ่มต้นใหม่ว่ามันเป็นหนทางที่ดีที่สุดที่ถูกต้องที่สุดสำหรับคุณแล้วนะคะ แล้วเมื่อคุณเดินออกมานะ เหมือนกับมันจะมีเรื่องราวดีๆอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณนะคะ โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ ราชินีไม้เท้า Wheel of Fortune นะคะ เรื่องงานดีๆ โอกาสดีๆกำลังจะมีเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ชาวมิถุนนะ อืม ถึงแม้ว่าความรักของเราอาจจะไม่ค่อยดี แต่ว่าอาจจะมีสิ่งดีๆอย่างอื่นที่เข้ามาทดแทนนะคะ ในเรื่องของ เอ่อ ความก้าวหน้านะคะ ในเรื่องของ เอ่อ รายได้หลายๆอย่างนะคะ ที่ดีกับคุณนะคะ หรือว่าโชคลาภก้อนใหญ่นะคะ Wheel of Fortune นะคะ หรือบางทีคุณอาจจะเจอกับ คนใหม่ที่พร้อมเข้ามาดูแล นะคะ พร้อมเข้ามาดูแลคุณมากๆนะคะ Wheel of Fortune หนึ่งไม้เท้า เจอคนใหม่ที่เข้ามามั่นแบบจริงจังมั่นคงกับคุณนะคะ มาแบบฟุกๆ มาแบบปาฏิหาริย์มากๆนะคะ แล้วเขาดูจริงจังกับคุณมากๆก็ได้นะคะ อารมณ์ประมาณนี้นะคะ ชาวมิถุนนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ถ้าอะไรที่มันไม่ดีกับชีวิตนะคะ ก็ อย่าอยู่ในสถานการณ์ที่มัน toxic ตรงนั้นนะคะ ก็ลองเลือกทางเดินใหม่ที่ดีกว่าให้กับชีวิตของคุณก็ได้นะคะ เพราะว่า The Fool ก็คือความรู้สึกที่เป็นอิสระนะคะ ไม่ต้อง เอ่อ ไปทนอยู่กับสถานการณ์อะไรที่ทำให้คุณรู้สึกแย่รู้สึกอึดอัดคับข้องใจแล้วนะคะ กลับมามีชีวิตเป็นของตัวเอง นั่นคือสิ่งที่อาจจะดีที่สุดสำหรับคุณนะคะ ชาวมิถุน ยังไงเป็นกำลังใจให้นะ ชาวมิถุนนะคะ สู้ๆนะคะ แล้วก็ขอให้มีแต่เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับคุณค่ะ แล้วก็อย่าลืมช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Super Thanks หรือเขียนคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับทุกๆการสนับสนุนนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ